กองมาแล้ว
อืม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
ว่าก็ยังบอกว่าควายเป็นหก
โอ้ สวัสดี
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีพี่น้อง
มาพร้อมกับ
ช่อง
เนาะ
ช่องที่ดัง
ฮะ
ก็ของมหาเฮง
อืม
อ่า
โอ้
ดังมาพ่อ
ดังดิ
อืม
อืมดังเพราะหยังเพราะเลขมันเข้า
โอ
โอ้้
อ่าไม่ดังอย่างอื่น
อืม
โอ้โธ
เปรี้ยง
่
อ่าดังดังเพราะว่าเลขเข้า
ป้าง
เออ
โอ้ย
เออหมดกับมาอีกแล้วพี่น้อง
เออ
มันก็ยังตามมา
เก็บ หมดเก็บก่อนพี่น้องโอ้
เออ เอาดังเพราะว่าเลขแตกพี่น้อง
อืม
อ่า
อ่าปู่ฤาษี เอฟ ซี ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศโทรหามาได้ตึงเถิด
อืม
อ่างวดที่ผ่านมาเก้าสองพี่น้อง นี่เก้าสองเอาพ่อจับ
โอ้ยของแท้นี่
ให้หน่อยครับ
โอ้อันนี้สายดังเก่า
อ่าของเก่าของเก่า
มัน
ของเก่า
งวดที่ผ่านมา
อ่า
มีสายบุญบางท่านก็ยังไม่เห็น
เออมีอยู่บอกของปู่ฤาษีมีแล้วเนาะมานำให้อยู่
อ่า อ่ามีครับผม น่า
เออ
มาเจอตรงนี้แหละพี่น้อง
เออ
มาพ่ออยู่หมองเก้านี่ละ
ของเก้าสองนี่ประมาณเอง
อ่าหมองเก้าสองเคยแตกปัว อ่า เขาแล้วเขาอีกพี่น้อง เออ
รอบนี้ก็มีนิมิตอยู่นิมิต
อืม
เออ
โอ้ยเหมือนเก่าสองรอบเลย
โอ้
นิมิตยังเก่านั่นแหละ
หลังเก้าสองออกหรือบ่ปู่
เออหลังหลังเก้าสองออกออกแล้วนี่เมื่อวันพระใหญ่ผ่านไปนี่บอกเลยจังไง
อื ม เออ
เอามาก็ได้
อ่า
เอา
เอา
อาจจะเห็นละ
อืม
แต่ก็ธรรมดาหลักเห็นก็แล้วแต่ผู้ใดจะได้บ่ได้เพราะว่ามันมันมันแล้วแต่บุญ
อ่า บาง บางคนอาจจะไม่ชอบ
อ่าบางคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่ก็ไม่ว่ากันของเนี่ยอ่า
อ่า ครับ
เราบ่ได้บังคับเนาะ
ครับผม
อืม มันเป็นแค่แนวทางแล้วก็
อ่า อ่าแนวเงิน
แนวเงินเออวัน
<laughs>
วันนั้นประประกาศว่าต้องต้องเป็นแนวเงินอย่างเดียว
อ่า อ่า
แนวเงิน
ถ้าแนวเงินต้องเก้าสอง
เก้าสอง
อืม
อ่า
ถ้าอย่างอื่นเป็นแค่แนวทาง
ครับผม
จะเล่าความฝันกันเนาะ
ครับผม
ความฝันของปู่
อืม ฝันเนี่ยเหมือนกันเลยสองครั้งนุ่น
โอ้
คือควายบ้านเราเรียกว่าควายเนาะ
อ่า
ว้าย
ควายควายควายตัวผู้ใหญ่
อืม
ใหญ่เหมือนกับควายโบราณโบราณนี่ชนกัน
โอ้
อืม ควายสองตัว ชนกัน
เอา
ว้ายสองตัวซ้อนกัน
อืม
เอามาหันเงินสองกอง
อืมอันนี้ควายสองตัวอีกอะ
โอ
ช้นกัน
อ่า
รอบแรกก็ บ่ได้คิดอะไรนักหนาหรอกเอ้า
อ่าชั่ว
ธรรมดาฝัน
อ่าอยู่ท้องไร่ท้องนาจี
อ่าก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็โอ้ธรรมดาหรอกควายเถิกใหญ่ชนกัน
อ่า
เคยเห็นบ่อยแล้ว
โอ้ นะ เอา ก็ดูกับเขาอยู่ละควายก็เฉย
ครับ
ผ่าน บาดนี้อีกรอบนึงก็เห็นนี่คือเก่า
อื
เออ
ม
อืม
เห็นนี่คือเก่าควายชนกันนี่ก็เอามาให้ดูอีกอ่ะ
อืม
นี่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 ว่างั้น
อืม
อ่าจะตีเป็นเลขอะไร เพื่อปู่ฤาษีตีบ่ถูกก็
โอ้
ให้ เอฟ ซีตี
อืม
ห้วย
อ่า
ควาย
สองตัวชนกันสองอีกแล้วบ่พ่อ โอ้ย
ควาย
มา
บางคนก็ ตีเป็นสี่เนาะ
โอ้สี่ขา
สี่ขา
โอ้ควายสี่ขา
อืม
บางคน
เขา
อืม
แต่ลัทธิเก่าของปู่ฤาษีแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเนาะ
ครับผม อ่า
อืม
ตั้งแต่อดีตเก่าๆมันจะเป็นหกกันนะ
ครับผม หืม
ควายเป็นหก
อืมมันจะเป็นหก
ควายนำควายชนกันนี่
อืม
โอ้
มันจะนำ กลายเป็นหก
อ่ะ อืมมันไม่เหมือนสองกองนี่พ่อ
เหมือนสองกอง
สองกองมันสอง
เหมือนเด้เหมือนเด้
สองกองมันสองเก้าเลย
สองตัว
เหมือนเหมือนเหมือนกันเลย
<laughs> นะ
อ่า ก็ควายสองตัวคือเก่า
อันนี้ก็ควายสองตัวพี่น้องเอ้ย
อ้าวควายสองตัว
อืมควายสองตัวพี่น้อง
อ่า
อ่า
อืม
อ่า
เก็บหมดก่อนพี่น้อง
คูเปอร์ก็
อืม
จับนู่นจับนี่เกานู่น
หมด
เออ <laughs> ทั้งมดทั้งยุง
เกานี่
เออ
ยุงไม่เท่าไหร่มดนี่ดิ
หมด
เอออ่า
ควายสองตัว
ครับ อ่า
แต่เห็นสองครั้งมันต้องเป็นเลข
อ
อืมนึกืในใจมันเป็นเลขจะตีเลขอย่างน้อย้
ม โอ
พอดีได้ เจอกับมหาเฮงพอดีเลย
ครับ
นักข่าว
อืม
พิจารณาดู
อืม
วิเคราะห์ดู
เอฟ ซี เห็นเป็นยังไงบ้างควายสองตัว
อืม
ฉกควายชนกันพี่น้อง
ชนกัน
อืม
รู้จักบั้นสองอีก
ฮะ ไม่ใช่กระทิงแดงตัว
อืม
ควายชนกัน
ไปชนกัน อันนี้เป็นความฝัน
ครับผม
อันนี้บ่แม่นความฝันเนอะบัดนี่อ่าอันนี้บ่แม่นความ
เฮ้
เอาบ้านพี่น้องเลย
ฝันอ่า อันนี้มาแบบรอบไม่มีความฝัน
อืม อ่ะ
หนึ่งเจ็ด
อืม
อืม
ไหนหรอก
หืม
หนึ่งเจ็ดบ่แม่นความฝันเนอะความความฝันนี่มันอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ข้างเทิง
อ่ะ
หนึ่งเจ็ด
มา
อันนี้มาเป็นตัวเลยบานนี่
อันนี้พูดเป็นตัวเลยเป็นตัวเป็นตนเลยหนึ่งเจ็ดว่างั้น
ครับ โอ้
อันนี้บ่ได้ว่าล่างหรือบนอันนี้
อ่า อ่ะ
หนึ่งเจ็ด
โอ้ อืม แนวเงินไหมพ่อ
เป็นไปได้ อ่า หนึ่งเจ็ดอันนี้ไม่ได้ว่าล่างหรือบน
ครับ
หนึ่งเจ็ด
อ่า
อืม
หนึ่งเจ็ด
อืม
เด็ด
แล้วก็ไม่ต้องกลับ
โอ
ไม่ต้องกลับอีก
้
เออ
แล้ว เอฟ ซี
อันนี้ไม่ต้องกลับ
อืม ครับผม
ผู้ใดจะกลับก็แล้วแต่ไม่ได้ห้ามแต่ว่าปูว่าบ่มีกลับ
ก็แล้วแต่ อื
หนึ่งเจ็ด
ม
แต่ว่าบ่บอกมาว่าเป็นล่างหรือบน
ครับผม
แค่นี้เออ
อื
ไอ้ที่ควายสองตัวก็เหมือนกัน
ม ครับ
อืม มันไม่ยากอะไรเลยเนาะ
มันเป็นยังไง
ควายสองตัว
เอฟ ซี บอกสี่สี่สองเป็นไงบ้างพ่อ
สี่สองนี่ก็
อ่า
งามเหมือนกันอืม
อืม
เป็นเป็นตัวใจไผ่ใจมันซะอ่า
เออ อ่า
ของปูนี่กันกองมาแล้ว
อืม
สี่หกสี่
สี่หกสี่
ว่าก็ยังบอกว่าควายเป็นหก
โอ้ โอ
สี่ห้กสี่
สี่หกสี่
อืม
อ่าอันนี้ ถ้าของที่ไม่ใช่ฝันเกี่ยวกับวัวกับควายสี่หกสี่
อ่า
อืม
เป็นแปลเป็นปริศนา
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับนิมิต
อ่า
ไอ้ที่มันจะเป็นเงินเราก็คือหนึ่งเจ็ด
โอ
หนึ่งเจ็ด
อันนี้เป็นเงิน้อันนี้เป็นเงิน
หนึ่งเจ็ด
ไม่ต้องกลับ
อืม
ถ้าจะซื้อล่างซื้อบนก็สุดแล้วแต่
อืม
พิจารณาอ่า
อ่ามีบนมีล่างมีสองตัวมีสามตัวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อย่าฟังซื้อๆเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายทั้งประเทศเลยงวดที่ผ่านมา
อืม
อืม อ่าสองกล่อง
ก็คือกันหน่อยคือกัน
สองกล่องสองเก้า
อันนี้ควายสองตัว
ครับ
สี่สี่น่ะ
โอ
เออ
อืม
้
สี่หกสี่น่ะ
อ่า
หัวมันจุ่มกันเนาะ
ครับผมหัวชนกัน
อืม
อืม อืม
สี่หกสี่
เออ
โอ้แต่ว่าหนึ่งเจ็ดมาเป็นตัวเลยเต้ใครงบน้อยไม่ต้องกลับ
เออ ไม่ต้องกลับ
อืม
อันนี้คุยกันได้จ้าๆเลยอันนี้
อืม โอ้
เหมือนกับเราแทงไฮโลนั่นแหละ
ปะโท
อื
เออ
ม
อันนี้ไม่ต้องคิดยังเหมือนเราไปแทงไฮโลนั่นน่ะ
โอ้
ไฮโลยังว่า อะไรนะ แทงก่อนเปิด
อ่ะ
อันนี้เปิดก่อนแทง
อืม
โอ้ เอาเหมือนเปิดฝาแทง อย่างนี้เหรอ
เปิดเปิดก่อนแทง
โอ้
เออมันเห็นตัวแล้วค่อยไปแทงไง
เห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
โอ
อันนั้นยังไม่ได้เห็นตัวแทงก่อนเนาะ
้ อ่า อ่าส่องทะลุเห็นแล้ว
คนเล่นไฮโลนี่จะรู้จักแทงก่อนเปิดกับเปิดก่อนแทง
โอ้ ครับผม โอ้หนึ่งเจ็ดอีกคักเลย
อืม
คักไม่คักก็ว่า
ซองสอดเลย
คิดว่า ผ่านพอๆกับเงินสองกองนั่นน่ะ
โธ่พี่น้องเอ้ย อ่า
สิบเจ็ด หยุด
อืม
ว่างั้น
หืม
อืม
เราบอกว่าหยุดสิบเจ็ดอยู่แค่นั้น
โอ้
หยุดสิบเจ็ดแล้วมหาเฮงอยู่สั่งมั่ง
อืม หยุดอยู่แค่นี้ จนออก
จนออก
อืมเอาพี่น้องเอาปู
เอาถือหน่อยเนาะ
อ่า อ่าเอา
ให้มันขังขังออกสิบเจ็ดนี่เนอะ
โอ้ ตัวนี้เน้นเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ยอยู่
แนวเงิน
อันนี้อันนี้ตามเงิน
โอ้ตามเงิน
อ่า
อ่าตามเงินเลยตามเงินขึ้นมาเลย
อืม
อันนี้ไม่เยอะเนาะ
อืม อืม อ่า เห็นกันไหมล่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นความฝันนี่สี่หกสี่ อ่าควายสองตัว
ค่ะ
ครับ
อืม จะไปตีเป็นสองสี่ก็ไม่น่าเกลียดหรอก
อืมก็แล้วแต่เนาะ
ก็มันก็อยู่ในนี่แหละ
อืม
ครับผม
อืม
อืม
แต่อันนี้ปู่ก็บอกพอเป็นแนวทาง
อืม
เออ พิจารณาดู
อืม
มักก็ค่อยจัดขัดก็ผ่าน
อืม
พอมักแล้วมักได้สิบเจ็ดกับบ่ว่าไซโยแทน
ครับผม อ่า
อ่าโอ้ยถ้ามันออกเย็นนี่ก็ได้ไซโยเย็นนี่แหละเงินนี่
โอ
อืม้หนึ่งเจ็ดนี่วะปู
หนึ่งเจ็ด
อืม
อ่า
เอาฝากให้ได้เงินเหมือนอย่างแต่เก่าคือ
ครับ
ทั้งแอดมิน เอฟ ซี หมดทุกคน
โอ
ผู้ใด้ได้ดูเนอะ ถ้าเลื่อนผ่านก็บ่เห็นละ
อ่า
อืมใครผ่านพลาดแน่ๆเลย
บ่เห็นเลยอ่า
อืม
อืม
อดทนดูให้จบซะหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ใครช้าก็พลาดเหมือนกัน
โอ้ยพลาด
อืม นี่จะหาบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้องวดนี้
จะไปบอกว่าไม่เห็นทีหลังอืม
อ่า อืม
หนึ่งเจ็ดแล้วก็มีควาย
อันนี้ก็ถือว่าให้ก่อนดูเนาะ
ค่ะ
ครับ
วันที่เท่าไหร่วันนี้
อืม
ยี่สิบเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบแล้ว
ใกล้แล้วครับผม
อ่า
อีกลอตเตอรี่เพิ่งวางเอง
อืมเพิ่งวางแผง้
โอ
อ่า
ไปหาเก็บได้เลย
อ่า
เอาเก็บเลย
คนละใบสองใบ
อืม เอาอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วพลาดเด็ดขาดยังไง
อ่า เพราะว่า ให้ก่อนเนิ่นๆแล้ว เนาะงวดที่ผ่านมาสิวเฉียดพี่น้องวันเดียวเอง เนาะ
แตกอีหลีเนาะ
บางบางคนอาจจะว่าได้เห็น อ่า แต่ว่างวดนี้
ลงให้แล้ว
อ่าลงให้แล้ว
เดี๋ยวนี้ยังว่าตื่นไม่ทันนี่เป็นไปบ่ได้
เออครับผม
อ่า
อ่า
อ่าขอให้ทุกคนทุกท่านนะที่ได้ดูทุกช่องของมหาเฮง
อ่า อ่า ครับ
หรือในอาณาจักรมหาเฮง
อืม
ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนอะ
อ่า
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอ่า อย่างน้อยก็ขอให้มีเงินมีทองได้ทำบุญสุนทานเข้าพรรษา เออ
อืม
ขอกล่าวถึงชื่อได้นิดหน่อยเนาะคนกทมืนั่นน่ะโทรมาหาก็ให้ดูเนอะ
อ มอืมครับผม
อ่าดูใน
อ่าให้ดูเนอะ
อืม
ในไลฟ์เลย
เออในในไลฟ์เลยทางก
อ่าพี่น้องเนาะ
อ่าวันนี้มีไลฟ์สดวันนี้นะ
ทม
อืม
ทั่วประเทศ หรือถึงต่างประเทศก็ได้ดูได้ชมปู่ฤาษีก็อย่าลืมสิบเจ็ดนะ
อ่า โอ
โอ้
้
ว่าสิบเจ็ดปู่ยืนยันว่าสิบเจ็ด ยิ่งกว่าแทงไฮโลแทงไฮโลยังฝัดแล้วแทง
อ่า
อันนี้เปิดแล้วแทงเนาะ
โอ้
เปิดแล้วแทง
อ่า ปาดโทษั
ส้นๆด่วนด่วน
อ่า
งามไม่งามก็ ไม่ว่าเพราะว่าใจคนเรามันมักไม่เหมือนกัน
เออ ครับผม
ปู
มักคนละตัวก็มีอ่า
อื
อันนี้ปู่ฤาษีมักสิบเจ็ด
ม
สิบเจ็ด
โอ้ ย
เงิน
เฮงเฮงรวยรวย
อ่า
อ่า
ส
สาธุสาธุค
เด้อ
าธุ
รับผม